ช่วงนี้ทกสออกมาเตือนหนักมากเพราะว่ามิฉาช,ชีพแฝงตัวมาในกลุ่มเฟซบุ๊กในไลน์ในทิกต o อกชวนคนเปิดบัญชีใหม่พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้ฟรีแค่เปิดบัญชีให้เองเฉยๆแบบนี้เสี่ยงสุดๆนะเพราะว่าบัญชีคุณเนี่ยอาจจะถูกเอาไปใช้ฟอกเงินหรือว่าหลอกคนอื่นโอนเงินผิดกฎหมายซึ่งเจ้าของบัญชีก็คือตัวคุณนะไม่ใช่พวกมัน ได้เงินง่ายๆแค่เปิดบัญชีให้เขาใช้หน่อยรับไปเลยนะ3,000บาทฟังดูคุ้มใช่ไหมตารู้ไหมนี่คือกับดักของบัญชีมาเปิดปุ๊บติดคุกปับ๊บไม่รู้ตัววันนี้นะก็เลยจะพาไปรู้จักบัญชีมากับซิมผีคืออะไรทำไมต้องระวังและที่สำคัญเนี่ยมันผิดกฎหมายแบบโหดมากบัญชีมาก,ก็คือบัญชีธนาคารที่มิจฉาชีพ ใช้เป็นทางผ่านรับเงินจากการโกงปลอมหรือว่าแฮกค,คนอื่นคือเขาจะไม่ใช้ชื่อมันเองนะเพราะว่ากลัวโดนจับก็เลยไปหลอกคนอื่นเนี่ยมาเปิดบัญชีให้เอาบัตรประชาชนของเราสมุดบัญชีของเราซิมโทรศัพท์ของเราไปผูกกับแอปธนาคารสรุปเราติดคุกแทนมันยังไม่พอยังมีซิมผีด้วยนะ เป็นซิมที่ไม่มีตัวตนจริงใช้โชรหลอกเหยื่อหรือว่าส่งลิงก์ปลอมนั่นแหละเพื่อหลอกเอาข้อมูลบางทีเนี่ยเราให้เบอร์ใครไปแล้วเขาเอาไปเปิดบัญชีซิมหรือว่าใช้เชื่อเราไปหลอกคนอื่นอีกทีสวยสองเด่งเลยนะทั้งบัญชีทั้งเบอร์แล้วโทษเนี่ยมันแรงแค่ไหนมาดูกันนะว่าการเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้เนี่ยเท่ากับว่าผิดกฎหมาย จำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน3ามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าเป็นคนจัดหาซื้อขายหรือโฆษณาเปิดบัญชีให้คนอื่นจะโทษหนักขึ้นเลยนะจำคุกตั้งแต่2ปีจนถึง5ปีปรับตั้งแต่2องแสนจนถึง5้าแสนบาทงานนี้มีเจ็บกระเป๋าฉีกและประวัติก็ด่างพลอยด้วยแล้วเราจะป้องกันยังไงดี ก็อย่าลงเชื่อสิให้ใครชวนเปิดบัญชีไม่ว่าจะในแชทกลุ่มเฟซบุ๊กหรือว่าใครแอบอ้างก็ตามห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนสมุดบัญชีซิมมือถือกับใครง่ายๆถ้าไม่แน่ใจเนี่ยติดต่อทกสได้เลยนะโทรไปที่คอร์เซ็นเตอร์หมายเลขศูนย์สองห้าห้าศูน กด111ได้ตลอด24ชั่วโมงแล้วก็มันติดตามข่าวสารด้วยนะที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารทรกสหรือว่าเฟซบุ๊กของทกสบัญชีมาไม่เชื่อเรื่องขำๆถ้าเผลอเปิดให้ใครได้ใช้อาจจะติดคุกทานเขาแบบงงๆแชร์คลิปนี้นะไว้เตือนเพื่อนแชร์ให้ญาติใช้กับพ่อแม่ได้ดูด้วยนะถ้าใครยังไม่รู้ว่าบัญชีม้าคืออะไร คลิปนี้นั่นแหละช่วยชีวิตเขาได้จริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วเจอกันใหม่